ค่ะ
แล้วข้อสองว่าไง
อ๋อก็คืออย่างพวกเราเนี่ยเราคุ้นเคยกับการเริ่มปฏิบัติโดยการทำเอ่อเริ่มภาวนาโดยทำอานาปานสติ เอ่อมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาแล้วก็เอ่อถ้าเราสามารถเอ่อพัฒนาเข้าไปสู่ ฌานได้ เอ่อที่ที่มีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเป็นต้นทีนี้ สมมุติว่าเราทำข้อสิบแล้วเนี่ยอานาปานสติเนี่ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ และเราจะต้องค่อยๆขึ้นไปเป็น เก้าแปดเจ็ด
อ๋อ
จนกระทั่งถึงข้างบนมัน
เข้าใจ เข้าใจ
ขั้นตอนเป็นยังไงเจ้าค่ะ
คืออย่างนี้จริงๆคืออย่างนี้ต้องแยกสองสองส่วนดังที่ได้กล่าวไว้ว่า เอออานาปานสติไม่สามารถทำได้ตลอด อานาปานสติเป็นปริหาริกกรรมฐานเป็นกรรมฐานต้องบริหาร
อืม
แต่ก่อนหน้าที่จะเข้าถึงอานาปานสติเนี่ยต้องมีตัวสัพพัทธกกรรมฐาน อย่างเมื่อว่าพูดสักครู่เนี่ย ในชีวิตจริงไง ในชีวิตจริงนั้นต้องเจริญกรรมสติปัฏฐานในชีวิตจริงให้ได้
เจ้าค่ะ อืม
หมายความว่าเอาตอนนั้นกำลังเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เอาถ้าไประลึกถึงการถ้าไปให้ทานแล้วเอาทานนั้น เอาเจตนามาระลึกเอาเจตนาคือจิตที่คิดจะให้มาระลึกเป็นกรรมฐานไหม เป็นจาคานุสติไงควรทำไหมเล่าในชีวิตจริงควรทำไหม
เป็น ควรทำ
ก็นี่ไงเป็นสติปัฏฐานนั่นน่ะ
ควร อืม
ไม่ใช่ไม่เป็นนะ อย่าไปอย่าไปมะอย่าไปตั้งแค่อานาปานสติถ้าอย่างนั้นแย่เลยมันเหมือนอย่างนี้
นี่ไงเจ้า อืม
เหมือนบอกโอ้ฉันใช้รถได้คันเดียวแค่นั้นแหละ ก็รถยี่ห้ออานาปานสตินี่แหละ และมีข้อจำกัดว่ารถยี่ห้อเนี้ยต้องวิ่งบนถนนแปดเลนเท่านั้นว่างั้นเถอะ แต่ชีวิตจริงๆอยู่ในถนนซอยบ้างถนนในตรอกในบ้านบ้างแปลว่าคุณไม่มีรถเลยอ่ะอยู่อย่างคนลำบากยากเข็นไม่มีไม่มียานพาหนะใช้เลย นี่เสียหายมากเลยนะเนี่ยโอ้โหกว่าจะกระดึบกระดึบคานไปถึงถนนแปดเลนได้ไปมีรถจอดอยู่คันเดียวคืออานาปานสติโอ้โหลำบากมากเลยพอเข้าไปถึงอ่ะถึงรถคันนั้นเบ็ดเสร็จก็หมดแรงแล้ว
อืม
ขับไม่ไหวอีกเพราะเพลียมาทั้งวันกิเลสกุ้มรุมเล่นงานทั้งวันนะ ตั้งแต่ถูบ้านเออขอไปตั้งแต่ซักผ้าถูบ้านคุยกับคนงานตั้งแต่หุงข้าวตั้งแต่ทำกับข้าวตั้งแต่สนทนาไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีกรรมฐานเป็นเครื่องอยู่เลย
อืม
สะบักสะบอม กระเซาะกระเซิงทั้งวันแล้วจนว่าอ้าวเย็นๆเอาแล้วไปทำอานาปานะพอไปทำเบ็ดเสร็จหลับ บ้าง แล้วก็อภิชาโทมนัสกุ้มลุมบ้างเพราะเขาเรียกว่าบาดเจ็บมาทั้งวัน โดนกิเลสโจมตีทั้งวัน ที่จริง เขาให้เจริญตลอด แต่ว่าใช้กรรมฐานแต่ละขณะให้ถูกจังหวะให้ถูกโอกาสให้ถูกเวลาเขาจึงมีกรรมฐานเป็นเครื่องอยู่ มีเครื่องอยู่ตลอดเช่น เอ่อ เวลาจะ เวลาจะกวาดบ้านถูบ้านเออมีอะไรอ่ะ มีศีลานุสติเป็นฐานใช่ไหมโอ้เป็นจารีตศีล เป็นกุศลศีลที่เราจะต้องทำบ้านให้สะอาด เอาอะไรแต่เนี้ยโอ้เป็นเป็นการกระทำที่เหมาะสมดีงามมีสติสัมปชัญญะในการกระทำนั้นมีความสุขมีความชื่นใจเหลือเกินที่จะทำบ้านให้เป็นรมณียสถานและในขณะเดียวกันมีความรักปรารถนาดีกับบุคคลที่อยู่ในบ้านนั้นเขาจะได้บรรยากาศที่ลื่นลมและสะอาดกลับมาก็มาระลึกถึงศีลที่ตนเองทำไม่บกพร่องทานที่ตนเองทำไม่บกพร่องจิตก็เป็นมีสติในการระลึกถึงศีลระลึกถึงทานเป็นจาคานุสติบ้างเป็นศีลานุสติบ้างสติก็ไประลึกอยู่นิวรธรรมก็ไม่กุ้มลุมจิตก็ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เอาเอาละสิได้ไหมทีเนี้ย เอาได้เห็นไหม กรรมฐานมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องไปหยุดอยู่แค่ตรงนั้นน่ะ และอย่างหนึ่งก็คือต้องการอยากจะได้สมาธิสมาธิไม่ใช่คำตอบนี่ สมาธิเป็นเพียงแค่เครื่องอยู่ระยะหนึ่งที่จะทำให้จิตเราตั้งมั่นเท่านั้นเองแต่คำตอบในพระศาสนาคือปัญญานะอย่าลืมนะ ปัญญาที่เข้าไปเห็นความจริงนะ ฉะนั้นไม่มันไม่ได้มีคำตอบว่าต้องผ่านอานาปานะนะผ่านจาคานุสติไปเข้าถึงปัญญาก็ได้ผ่านศีลานุสติไปถึงปัญญาก็ได้ผ่านพุทธานุสติเข้าไปถึงปัญญาก็ได้ผ่านธรรมานุสติไปถึงปัญญาก็ได้ผ่านตัวสังขานุสติไปถึงปัญญาก็ได้มันมีช่องต่อไปได้หมดทุกกรรมฐานอานาปานสติก็เป็นเพียงช่องดีหนึ่งนะในบรรดาตั้งอีกเป็นร้อยๆช่อง สรุปก็คือว่า เราไม่จำกัดยี่ห้อรถ จำกัดว่าตอนนั้นอยู่ในสถานการณ์ไหนใช้ให้ถูกสถานการณ์แล้วก็พัฒนาไปถึงปัญญาให้ได้ถ้าอย่างนี้จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดไหม เอามีโยมอะไรข้างบนนี่จะ